สวัสดีครับ B&B Accessories Xenon คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ คลิปรีวิวส่งงานอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Hilux Revo นะครับ คันนี้ป้ายแดงเลยนะครับ ลูกค้านำรถเข้ามาอัปเกรดชุดโคมไฟหน้านะครับ จาก reflector ธรรมดานะครับ หลอดฮาโลเจน ทำให้เป็นโคมไฟ Projector lens นะครับ ติดตั้งโคมไฟให้เป็นรุ่น Projector lens นะครับ พร้อมตัวไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ คันนี้ลูกค้าสั่งเปลี่ยนไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ตรงรุ่น Projector lens นะครับที่ติดตั้งไปนะครับทำให้ไฟส่องได้ไกลขึ้นนะครับ มีม่านคัตออฟตัดแสงเพื่อไม่ให้ไปแยงตาคันอื่นนะครับ ส่วนแนวแสงที่ได้มานะครับ ก็จะพุ่งได้ไกลแล้วก็แนวข้างจะได้ทั้งหมด สี่ เลนนะครับ โคมไฟรุ่นนี้นะครับ เราติดตั้งเป็นกรอบที่มาพร้อมกับตัววงแหวนด้วยนะครับ เป็นไฟวงแหวน แอล อี ดี แบบในคลิปนี้นะครับ โคมไฟ Revo ตัวรุ่นปีล่าสุดนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนยกโคมให้เป็นรุ่นท็อปได้นะครับ หรือลูกค้าจะนำรถเข้ามาอัปเกรด ชุดไฟหน้าให้เป็นแบบในคลิปนี้ก็ได้นะครับ ตัวชุดเลนส์นะครับ ก็สามารถเลือกได้เป็นแบบโคมซีนอนและโคม แอล อี ดี นะครับ ก็สินค้าเรามีให้เลือกหลายเกรดหลายราคานะครับ ชุดโคมไฟตัดหมอกนะครับ ตอนไม่เปิดไฟเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบเดียวกับรุ่นท็อปนะครับ ก็มีให้เลือกทั้งแบบโคมธรรมดา แล้วก็เป็นรุ่นโคมแบบ แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟตัวโคม แอล อี ดี ให้ดูนะครับ แสงไฟจากโคม แอล อี ดี ตัดหมอกที่ได้มานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ เหมือนรุ่นท็อปเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ อยากจะอัปเกรดไฟหน้าของท่านนะครับ ให้สว่างและใช้งานได้จริงนะครับ ติดต่อเราได้ครับ B and B Accessories Xenon คลองถมเซ็นเตอร์ครับ